ัจเอ้ยใจไปซ่อนทางใดลุงลุงโอ้โอ้าสบายดีคับก่อนสวัสดี่าธุผู้า <c ười> อ,ไ,อไปผู้สว <c ười> ัสดีสวัสดีเยอะี <c ười> กบกันวันเสาร์ลำสมมาหาหนองใจแต่ว่าหนองใจบุญโชคหนองใจบุอยู <c oughs> อ่ที่ต่อกันบ่ได้เด้่เมื่อคืนนี่ <c oughs> โทรหาพ่อเราก็ปิดปิดเครื่องโทรหาน้องเช็หาหนองใจก็บ,บ่ได้เปิดเน็ตก็เลยมาแบบงุมง่มๆง <c oughs> มง่ายไปมาฮอดเฮือนแม่บ่าน้องใจไปสอดไปหาหกินพุ่นะ ไปสอนท,นทางใดทามเอาไปสอนทางเซ่คุณทางไฮแล้วคุณเอาก็น,นําไปดำลังจิงแมงดีแม่ใ <laughs> <c oughs> ส่แมงก็ได้ได้ขีดกลับมาละ่ะมา,จ,าจักไปสอนห่วยตัวนี้จักไปสอนเซ่ท่านผู้ชมคือแม่แม่เราไปเซ่ไปแม่หาเราจักเราไปเซ่กับจักเราขึ้นจักจักขึ้นเนื้อจักลงใต้อพอดีตอนเที่ยงพอดีหมางห่อท่านผู้ชมไปไปน้ำกูอสมมติเราไปทางนี้ก่อ เจ้าไปฮับเอาเล่าเลยจะเห็นกันนอกจากนั้นแม่เพูนก็นำเขาอันไปฮับบบบ่่ไปัก็เยอะว่ะแต่พอบ่ทันแล้วเขาไปก่อนเขาจะไปนำไปหาเราอยู่พุ่นเลยท่านไปสุไพอยู่เซ่เลยอุปกรณ์น้ำพุตุ๊กน้ตุ๊กแดดออกนะแดดฮอนบ้องมันนี้นะครับนี้เราจะไปซ่อนนะอ่ามันแดดออกม่วนได้ขึ้นไปกะแต่เราไปคือว่าสองไอ้น้องว่ะ ใจกับไปไปหลัดกันยี่พุ่ธละเชียงเราจับ่ะอ๋อเนาะยิลุ่มอ่าหลังจากสอบถามผู้ไปนำหาหน้องใจพระเจ้าว่าบ่เห็นเอาอะไแกจับข้นไปแจได้เด้ขึ้นเทิงหรือลงลงใต้บ่ฮู่ทำมาสมหาะไปสองไอ้น้องไหนน้องไข่ไปก็น้องไข่ โอ้โองยี่น้องกับไปเนาะมันแดกมันหนีน้องคนเลยจะไปสะหนึ้ยเสียดายบริไดติดต่อเราติดต่อเราบริไดผู้หาพรบเลยดพอพอน้องใจก็น่าจะไปไปไปอ่าไปแขกไปแขกก็ไปไปเวียไปไปไปลุ้นกันไปไปสิ่ห้องเอาห้องเอาปิวเอาเหินปิวเอ้าปิวปุ๊บปนั่งนัโอ้โหห้องนี่เขาอ่านน้ำเสดแเ้าเมื่อยท่ายื่นเลย ตอนนี้เขาลงมาหอดน้ำเซแล้วปรากฏว่าบ่เห็นน้องใจ,นจเนาะจักคนลงใต้บ่หรือว่าขึ้นเนื้อแต่ปกติคนไปหาสอนจะบริสอนเลาะลงเขาเขาจะต้องสอนขึ้นเนื้อแบบนี้เพราะว่าง่ายหินและน้าผัดผัดตาเขาสวิงบบดนี้นะทางทางไหนบ่เนาะลองเสียงเมองไหนี่ได ไปะมาณล,ลักหนึ่งอกถมยาะพม่ารัก <c oughs> หนึงบอกมยางกำลง่ไปผู้บรรยากาศทัากะลิสวยงามขอให้เจอน้องใจได้วยทำสมสุภัยแล้วพอ่อ ไรวีแววพอว่าไปสอนสิไปไวายสำนันไปไปเขาเราไปนั่งสัปห้งแล้วเนาะเราไปน้ำน้ำห่วยเราไปน้ำห่วยตอนัเราพอหังแล้วห้อยเกือบว่ะมึงห้อยเกือบห้อยสอน แต่ทรมได้แล้วพระเจ้าผมมาสอนนะเา,างนี้นามมันใหญ่ไม่นามมันใหญ่ไห็ให้นาขุนนนาะกระถางลายด้วทสมนผเ้็มเนี้เมืองไทยเอินกระทางมายังเนาะมันคือกิ้งกาฮะนะแต่มันโตมันใหญ่กว่ากำมึงลาเอินกระทัาง กมื่อคืนนี้มามาไตา่ได้รถก็แต่ขักเนาะพะลานหินแบบนี้กินเข่าป่าเน้ยพูดแล้วเขาสืบนำไปพูดละสมสุหูหอยเกิบหอยเกิบเห็นบ่คือว่าเกิบเขาเสือหเออเอาเกิบมะเดา ้ไีไปต่อไปต่อจนกว่าจะเห็นอะคือดีคือดีฉันมันต,ต,ตรงข่างกับหายเรานี้โอเคโอเกโอเๆ ไปขึ้นหอดดนตอนนั้นบ่เห็นแล้วทีอวะตีก๊ับแสดงว่าเข้าไปโขอยน้อยหรือบอกเขาหล่อลุ้มลุมส่ไอ้นองมันอาจะมาไกลสนิดอืม ก็มองซิบโมงแล้วพระมาณมีุกดอโมงเบื Come here. Come here. <Some> ้องน้าคุณก็คุยน้อยคุณเมื <Some> ่อกล้าไปเลยเนาะคุณนี่เรวยบปะคุณได้ใหายคนหายคนทางนี้แหละ เห็นกล้ครับยากติดต่อกันบ่ได้แบบนี้แหละมาแต่ละก็รุ่นอยู่ว่าน้องอยู่เงือนบ่มาหอดเหรไปไปไปเด้เด้คนส่วนคนส่วนพุ่นอยู่พุ่นพุดนู้าวว้าวไปไปไปเห็นแล้วเห็นคนส่วนแล้วหัจากไฟพุ่แล้วยุพุ่แล้วไปไปลองพลาดลองพลาดหินเด้อ เห็นแล้วเห็นแล้วคอยไปคอยไปเห็นแล้วเอ้าในน้อไนดอกโอ้ยตัวซัพแ์่เนาะตะพี้ไปดีพูดอ่างบมเห็นเขาลุกขึ้นสุดทีเลยหจักแม่น้องใจหรือบ่อแล้ว บรรยากาศค่ะที่ผู้ชมได้แล้วหลักหนึ่งของอย่างมานันมาหากินแบบนี้เน,ะน,น,นาะจะเป็นไผ่โบเมนน้องใจท่านชมผู้ชาย จะเอาไปถามมั้สอบถามเขาที่พูดออกไปทางไหนล่ะบ oui> ้านนี <h> <h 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 <h> <h ่ก็ๆๆไม่ไดยินมาสอบมาใส่มั่งป่ะได้บ่บ่ได้จมมาโดนลรอบ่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 มาเนี่ยเห็นเห็นว่าใจมาหากินอยู่เนี่ ฮะไปเห็นบ <rude S 2> ่ใจเขามาสอนเนี่ยไเห็นกับกับน้องลาวมาบ่เห็นบ่อปะบ่เห็นเนาะเอ้าไปทางไหนเนาะตอนนี้ดูคือกันบ่เขามาสอนทางนี้กะมีบ่คนมักมาสอนทางไหนตรงนี้เออคนคนมาสอนนี่ยดบ่โอ้หลายอยู่บ่คนมักมาสอนทางไหนโอ้ยคนแถยบ้านนะเจ้าอยู่บ้านบ้านตระเอนนี่หรออ๋อแม่นบ่ ชาใช้มอบัดเพื่อนี่เจ้าอยู่บ้านได้ใช่จังบัดเพื่อนี่บัดเพื่อนี่บ่เห็นเนาะเขามาสอนเนาะเออบ่เห็นเอาแล้วไปทางไหนเนาะสองคนเนาะผู้จักเราดังใจนะโอหเหมาะใจเกอาเหมาะใจเออโอหเหมาะใจนี่บ้านนี้เออเพิ่มแต่อันป็นตัวกันไหนเติมเติมเ่ามันเหมาะใจอันไปเป็นตัวกันอ่าเติมเติมได้อยู่บอป้า ก็มาได้ดิเอาชใช่า็น้อยๆนี่ช้บนี่อ้าวขอ,อ <laughs> บใจพับจังโอ้แต่มุสมอ่ะกำลังสิเมื่อกำลังจับผอดใจแหละกำลังจับพี่เขาลงมาสอนทั้งใต้พี่้ฮหอบลายเติบโอ้อ่านอ่านแผนพิษเนาะ อ้จักสวิงไปบ่สวนเด้อไปบ่สวนอู้เป็นยังคือบ่ท่าใช่ไหมผู้อ้ายขึ้นไปหาอยู่เทิงผู้ ไปช่อนทางใดลุงลุงโอ้โหอ้าสบาสดีเอฟซีก่อนสวัสดีอาตุ้ผู้อ้ายไปผู้ฮอดน้ำตกหรือเป่ฮอดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวได้ยังแน่เบิ้มผู้ใดหมานช่อนแป๊บเดียวแป๊บเดียวหนึ่งชั่วโมงหนึ่งผู้ใดทางนางนั่นเด้น้องนี่ผู้นี้เด้ ใส่จะมานบอโอเคจะเกิดวันนี้จ <c oughs> <c oughs> กก็เบ,บิ่งนึ่จกก็เบ,บิ่งนึ่เอามือจกเบิ่งหนึ่ละก <c oughs> ุ้งบอใส่ดังไข่ได้ได้อยู่บนดังไข <c oughs> ่แ้วแม่กาลังชืนโมไปอ่ะพ่จ้า ไอมาหอดปุ๊บแม่เจ้าก็ว่าไปซ้อนไอก้าตามเลยตามเลยไปจนเมื่อยพูดเลยจ้ามาเลยพูดสมัยพุ่นไปบ่ไปบ่ถ่าพูดได้ในหลายพูดี่เด้พูดี่เด้ได้บ่เจ้าอืมในน้อยทำผสมเบิ้ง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 ก็แล้วอืม บบก็เปนกุงหอยแบบนี้จากหลายคนเติมได้ขจาไปสอนนคุณผู้ชมของ่อใดอ๋อย่ย่งมันกุ้งหวยกุ้งหวยกุ้กุ้งหวยให่อจกคนนังใจจกเบิ้งนะบิงบ่ได้หลายแล้วนี่กุ้งนี่กุ้งหอยะคุณผู้ชมกุ้งหวยไปเบอฮะไปเจะไต่อเสมอพอะอะ อง <mm si uh> ุ้ยมาหมดอ้าวสบายดีก้นนำหาเมยแล้วนี่กลับไปได้มาเจอน้องใจสบายดีเอฟซีก่อนอ้ยบันพักบันพอดีว่าที่พักสิพอดีพักเนาะมาแต่สาวบอลมาต่เช้าต่งมมาเลียดหมู่อ้สิเมื่องบอลนี่นะดึงอะไรเอาไปต่อใครได้เสิบอลไปพักกันเมื่อง ได้ได้บ่สมมงปลายผลไปสอนสมัครแล้วเนาะสิบโมงน้องมาสิบโมง,โมงไอ้โทรหาพ่อเจ้ากับบอหับบ่เปิดโทรศัพท์โทรหาพ่อน้องเบียงกับบอเปอิดโทรศัพท์โอ้เซตหาน้องใจก็บ,บ่เปิดเ,เน็ตอีกเขาไม่เคยครับผมมีโทรศัพท์เป็นไอโทรศัพท์เก่านะหืปิ่นมาปิน่นปัญญารู้เป็นไรก่อ เอาสิกลังย่างเมื่อใน้องใจเอ้ยย่างขึ้นเลยดิค่าใครได้ยินเสียงฉุกเจ้ากะกะสุมอ้อยกันนั่งกินน้ำอยู่หันเนี่ยผักพรเออเคยไปทำเป็นย่างผักพรที่ขาหน้าพิดกันด้วยค่ะพีดกันพี่เขาก็ตามทุ่นได้ฮะอยากตามไหมพุ่น มือมื่มือมอานเรานพานเป็นไมโพาเด็กๆไปหากินมีเข้า่ขาบอกโอ้พี่พีนี่น้องใจพาเมื่อยด้เนอะ ตามหาน้องใจตามหาไปทุที่เอเอิญเลยห้องวูบปุ๊บเดวกบามาหอดหวยนี่ขัดเอิดนี่จับวันนี้หอดัดว่าหยาดด้ยินเสียง้ำตกะเสียงปนิ้โอ้กำลังแข่งกำลังคาหมดเลย เงีกันนุ่มมาเจ้ามื่อยกินจิงซื้อกระเป๋อกระปุ่นให้แม่หันยัดหัตูุมุดทางกระปุ่นซื้อกระปุ่นแล้วก็ซื้อสิ้นมูมาให้เพิ่นโลนึงมันนี่นะแล้วก็ซื้อเครื่องต่ำซื้อกระปุ่นสุดท้ายมาหาน้องไปแล้วบอแม่เราก็ซื้ออยู่บอไปน้ำเสียจกไปเติ้ลจักไปเหนื่อเท่านั้นเาเไาตั้งใจขึ้นไปปุ่ คอคขดว่มาจะต้องซ้อนขึ้นเทิงบ่ซ้อนลงลุมมือบานนี้เนาะเฮ้ยไอ้ก็มือคือกันนี่เขาก็ยังบร่ได้กินคือกันเขากะเมื่อพูดและเหตุกกินนี่แหละไปจะเอาเวลาได้กินมาหอดปุบกับแมวว่าไปซ้อนแล้วหักกับไปนี่แม่ว่าเยียบทางนี้กันกระหักกับไปอนี้เนาะชั่วโมงนึงแม่ลงใจวะใจหักกับไปนี่ จักข so no ้ากลัไปนี่จักเวลาได้บุหูมันบ่มีโมงบ่มียามเนี่ยบุหูเราก็จักอบ่นเราก็บึงโมงบึงยามบ่เป็นข้างนี้ก็มั่นใจแล้วการคิดว่าดวงเฮาต้องดีนะเข้าต้องอ่านเกมว่าบ่ลงใต้น้องต้องสอนขึ้นขึ้นเทิงสุดท้ายพลาดโอ้ย แม่เราได้เห็นสัตว์แม่เราได้เห็นน้องสัตว์น้องใจเพิ่นอ่าหาอยู่หากินกับน้องๆโอ้แต่ละคักไปหลายคนแบบนี้โอ้เสียดายเสียดายเอาโอกาสหน้าเสาหน้าเสาหน้าเจอกันใหม่เสาวหน้า,า,นาจาาังพากันยกทีมงานไปสอนไปเห็ดกินพร้อมเลยมื้อนี้มันแดดแน่ท่านผู้ชมเลยเราก็เลยตั้งใจโดนแดดเนี่ยจไปเนาะ มาเงี้ย oh, um, uh, ่าถือีบานก่อนยึดก่อนยึดก่อนมางี้ยน้องใจกินได้บ่กินบ่ได้เอแล้วมาห้ยงล่ะ่าอยู่นี่ฮะใถาผมเห็นยังะถาในหูถ้าในหูใ่ให้เขาบ่จะอดหงเล่านี้นะนะกุงให้เอตแมแดง มะเผ็ดกกมีบ่ให้ยแมงแดงเขาหูนี่บ่แล้วมันบ่เขาบ่อ๋อหมากนี่านผู้ชมบ่ให้แมงแดงแบบพวกแมงแดงพวกปันน้องกินแล้วไหมอ๋อปันน้องกินอยู่เพื่อนก็ยังอยู่นะแม่ฮอตตูเว้นอันนี้คือยูสโกะว่าจะกี่เขาเอ้าโอ้ยหมอกไข่เนี่ยยูสโู้ยันท้อกล้องละเบื้องกว่าจะกินก่อน เคยกินหมดเป็นต้นแหละนี่หน่ามีต้นเลยจะมาใส่แันด้ยใส่นะเก็ผมไม่ได้ถือเ้ยเฮ้ยงขาวเจ้างไข่ยันยันขนาดได้ยันก็ไปเมื่อทำบุษมผัวละหอดเทือนหอดซานกะผักพรเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินยางจนเจ็บเมืไอ้ ปกแข่งคานไมีย่างนี้เข่าเบื้งดูเข่าหนึ่งแจ่วเด้อแจ่วกระตัมเผื่อยูเข่าไล้กินเลยบ่เพ่อน้องสจน้องแจ่วที่คามไปได้แจ่วแจ่วเป็นหลอดเบื้องเบื้งมีอยังเบิ้งดูแจ่วนะ จเจียวไอ้นะ้งกินอยู่นี่สัก่อน <c oughs> เป็นแซ่บแต่แจว่วก <c oughs> ็น่าก <c oughs> ินกับกุ้งดิบโวเพนาะน่าตั้งใจว่าจะไปกินยุกข้าวยี่พุ่นแต่เมื่อวนไปเอาข้าวเข้าไปชิดนาคันแดดออกอีกหรือไปตั้งใจอยู่แล้วว่าอยากไปกินข้าวปลาเยอะมากข้าวชิ้มากแต่เ้าเนาะชิดโมงก็ได้อะไปเพราะว่าชิดนาเวียงงานอาจจะแล้วหมดแล้วพวกพวกทอนมันทอนยังลกมันปุกมัน กินข้าวเลยเกิดไปให้น้องเยอะขนาดนี้ถึงจะลอกขนาดนี้สูส้ชีวิตไปน้อนค่ะโอ้เฮานี่ก็สูส้ชีวิตป้อนได้แหละไปป้องใจได้แล้แลโผลกสักรักอย่างน้ำหาเพิ่นป้าจะคัาดมุดเฉยนี่นะเป๋น้ำน,นีำ่นะคิวน,น,น้ำมาปั่จ่อยคุโมปั่จ่อยกินน้ำมดไว้ๆน้ำเมื่อกี้นี่หมดแล้วขนมก็ให้น้องกินแล้ว แบบโดนๆหอยหยางตัวนึงแล้วมันแบบนี้แล้วมันหอมเมื่อยไวไปไปโอ้โหมันแดงเนาะเด็กท่าสือหู้มก่อนเด็เออเด็กไปเราเห็ยนลุ้นเดียวกันหมดแล้วนี่วันนี้ก็ไปหวงเห็ยนไป้วงใจ ไปบัเงเก,กิดทเ,เนี่ยอูกป่าฮะโวดอยู่ป่าลูกป่าโวดอยู่ป่าจุ่มจุ่มน้องสายเพิ่นกระไปไบในเรื่องนี้เพอ่น้องสายนะผูกชายเขาก็ถือสวิงไปสอนกันบ่เราก็ทำฮาคอนอ๋อเราไปหาเจ้าเราตามหาอะไรบ้างเฮ้ยเราไปเราไป,เราไปแป๊บดีเราก็ดี เออยันละมาตำหลังเข้าเขาเลยบ่เจ้เราก็ตามคอยกันตามคอยมือใหญ่ดอยมากล้วว่ะโอ้เราไปน้ำซุ่มผู้ชายนึ่ไปน้ำแต่ว่าเราเขาเล่าน้ำถือเข้าไปน้ำมาถือเอาเมือเชออันแล้วหินผู้ขับรถจักรเอาอายขึ้นทางนั้นเด้อเนี่ยอายขึ้นทางเชิงเด้อเนี่ยเราชื่อเราะชื่อน้องแล้วเนาะไปไปจะไป บแม่ทางเขาขึ้นไปนะเขาบอกเคยแต่เขาอ่านเกมว่าเขาตรงไปทางนั้นินย่างขึ้นนี้ขึ้นนี้เลยโอ้ท้าขาขาไปแตนย่างไปทางนี้บอกเขามีทางหลัดทางลวงเขามีทางหลัดทางลวงเขาหมดคือว่าแล้วเนาะคนพื้นคนพื้นที่บอาคนพื้นที่เขาก็ไปทางนั้นไปทางนี้นเห็นบอกเวลาเห็นนั่นเห็นนี่นนนนขเขาจังใส่คนพื้นที่ เวลาหน่วยงานภากหลัดลงมาก็เขาใช้คนพื้นที่แล้วไปซื้อนาเนาะไปไปโคขมูไปไปไป่าไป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 อปเปไบไงไปไปไปบปมปไอไาไปไตไปนี้วไาไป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 นี้เไ <c oughs> ยไปไหไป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 เป็ดไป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 อปเปไปไปไป้ปปปไปไมไปปไปไ ผู้ไปกับปวดแค่ปวดขาเลยนะผู้นั่มนี่กรมัดนม้นมันนี่หม <c oughs> ดบาทแล้ว